พูดดังๆหน่อยนะ
ครับรู้สึกไงบ้างที่ได้เป็น
ครับ
ที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ร่วมงานกับเอส
ครับผมก็อย่างแรกเลยก็รู้สึกดีใจครับผมรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับผมก็เอาจริงๆนี่นี่ไม่ใช่ครั้งครั้งแรกที่ผมร่วมงานกับ S ครับผมก่อนหน้านี้ผมเคยเป็น estPLAY มาก่อนเหมือนเหมือนแอลลี่ครับผมแล้วก็ตอนตอนนี้ได้มาเป็น
อ่า
เอสโคล่า ครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆขอบคุณมากๆครับผมแล้วก็รู้สึกแล้วก็รู้สึกแบบหวังว่าเราจะได้ร่วมงานสนุกๆกับ S อีกอย่างวันนี้เราเราก็ทำมีซีนแบบเอฟฟงเอฟเฟกอะไรที่มันสนุกมากๆครับผมก็ดีใจครับที่ได้กลับมาร่วมงานกันอีก
น้องเอลลี่
ค่ะเหมือนกันค่ะก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานกับ S แล้วก็ พี ไอ เอส ด้วยนะคะก็หวังว่าจะมีอีกมาเรื่อยๆค่ะ
เดี๋ยวไอเล่าแคมเปญของทั้งสองคนหน่อย
ครับผม
ฝากแคมเปญที่ของไอซ์
ครับผมก็ของผมเนี่ยมันจะเป็น estxFreeFire ครับผมก็เป็นการเรียกว่าอะไร รอล่าไอเทมครับผมของของไฮยาโตะซึ่ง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 ผมเนี่ยจะเป็นตัวไฮยาโตะถ้าเกิดทุกๆคนได้เห็นเมื่อกี้นะครับผมก็ผมผมจะเป็นหนึ่งตัวในเกมของ Free Fire ครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาเออ S เนี่ยเขามีเหมือนแคมเปญสนุกสนุกครับผมที่ถ้าเกิดใครเนี่ยซื้อ S หรือว่า estPLAY ก็ได้ครับผมแล้วมันจะมีรหัสอยู่ใต้ฝาเข้าเข้าไปล็อกอินในเว็บไซต์แล้วก็เพื่อได้รับไอเทมของ Free Fire แล้วก็เดี๋ยวเข้าเข้าไปรอล่าไอเทมอยู่ข้างในเกมครับผมแล้วเราจะดูว่าเราจะได้หรือเปล่ามันจะมีทั้งเอ่อดาบคาตานะแล้วก็ไอซ์วอลของฮาเอฮายาโตะด้วยซึ่งมันจะสวยมากๆครับผมก็อยากให้ทุกคน
ของน้องเอลลี่เค้กนิดนึง
ใช่ค่ะ ของหนูก็จะเป็น Yelisa Shake Challenge ค่ะ เป็น Dance Challenge ก็มีรางวัลด้วยก็ทุกคนสามารถไปเล่นกันได้ค่ะ เต้นสนุกมากๆเลยค่ะ
ฝากเชิญชวนกิจกรรม
กิจกรรมนี้ คนคนที่สนใจจะต้องเตรียมพร้อมยังไงมาก่อนครับ
หมายถึง
จะเอ่อจะมาเล่นใช่
<laughs> ของหนูเหรอคะ ใช้ feeling ตัวเองเต้นเลยค่ะ ให้แบบ vibe vibe with it yeah
อืม ใช่ครับ
<laughs> ค่ะ
ใช่ครับเหมือนเหมือนน้องเอลลี่ฮะน้องเอลลี่ก็บายบายไปครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ไอ้ฝากกิจกรรมแล้วกันครับเชิญชวน
ครับผมก็อยากจะชวนชวนทุกคนครับผมมามาเปิดฝาลุ้นลุ้นรับรางวัลกันครับผมเพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากเลยแล้วก็เราก็ได้ไอเทมสวยๆในเกมด้วยสำหรับใครที่ช่วงนี้ว่างๆอยากเล่นเกมอะไรอย่างงี้ก็เชิญชวนครับผม S S ครับ
ต่อ
เรียบร้อย
โอเคมีเกิดอะไรไหม
โอเค ไปต่อ
อ่ะโอ
เย้
โอเค
เคเรียบร้อยขอบคุณพี่นะค
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับ
แอล